นี้นะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดยางงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเลขธูปตัวเลขที่ผมได้จุดธูปตัวเลขขอโชคงวดแรกกับเจ้าแม่ตะเคียนทองงวดนี้นะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ หมายเลขธูปหมายเลขตัวแรกเป็นหมายเลข 2 นะครับ ก็มารอลุ้นและติดตามเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับเลขธูปแม่ตะเคียนนะครับงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ 3 ตัว 3 หมายเลข 250 ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบตัวเลขที่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง ชอบก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับ